เอาละค่ะขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านกันเลยนะจ๊ะมาพบกับช่อง Phoenix Spin กันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะนิกก็พาทุกคนมาอยู่กับเว็บ BK8 อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะเราก็เลือกเล่นเกมของค่าย PG นะกับเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยไทยไทยนั่นเองนะทุกคนค่ะไปเริ่มกันเลยจ้า วันนี้นะคะเราพกทุนมาที่ 18,900 นิดหน่อยนะทุกคน bet ไปที่ 30 กันเลยเนาะมาลุ้นอ้าวเป็นไงละมะเขือพวงมาเลยนะคะนัดแรกก็โดนซะแล้วนะคะ18นะมะเขือพวงโอเคค่ะไปกันต่อจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยเลยนะคะโอ้โหประเดิมมาที่มะเขือพวงตอนนี้ยังไม่จบนะคะทุกคนค่ะ ไปต่ออีกโอ้โหมาอีกไหมโดนอีกดิครับ อีกเปล่าโอ้ยยังไม่จบมาดิครับนี่ทุกคนอะไรนะคะนี่อะไรนะคะเนี่ย โอ้โหไปดิครับโอ้ยมาเลยเอามาดิก็มาเลยครับโอ้ยเนาะฟาดไปที่388นั่นเองนะคะโอ้โหนัด2ก็ประเดิมหนักแล้วนะคะโอเคค่ะไปกันต่อจ้ะ มาเลยครับ มะเขือพวงของเรามาอีกแล้วนะคะ อร่อยจริงๆเลยมะเขือพวงเอามาดิครับ scatter อย่าบอกนะคะว่า จะโดนเลยในนัดที่3เอาไป ปึ๊บนี่มาต่ออีก มาดิครับก็มาดิครับมาเหอะจัดมา เร็วๆโอ้โหต่อด้วยวายให้ลุ้นอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะให้เราลุ้นอีกแล้วนะคะ scatter มาไหมคะ มาไหม เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะนัดที่3เท่านั้นนะคะก็เข้า free game กันเลยจ้า12การหมุนฟรีนะคะหมุนฟรีไปเลยนะคะวันนี้จัดไป ก็มาประเดิมกันที่นัดแรกกันเลยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะแจกของมาค่ะกรอบเงินกรอบทองแจกมา คูณ2มาอุ้ยนึกว่า scatter ซ้อนซะแล้วตะกี้ขาดแค่ตัวเดียวนะทุกคนค่ะ ก็มาเลยครับคูณ2ไปอีกจัดไปคูณ3โอ้ยขึ้นมาคูณ3แล้ว คูณ3แล้วนะทุกคนนะขอคูณ10เลยนะวันนี้ จัดมาแน่เจเข้าจัดไปไว้ต่อโดนนี่ครับคูณ4อ้าว192โดนอีกครับ210มันมาก36มันพะยะค่ะโอ้ย252จัดไป108โอ้846โอ้ my god ปังมากค่ะทุกคนค่ะโอ้โหจะถึงคูณ10อยู่แล้วอะจบซะก่อนนะทุกคนค่ะแค่นี้ก็โดนแล้วจ้า 2,000 ซะค่ะ 2,000 เบาๆไปต่อจ้ะอีก3การหมุนฟรีมาดูกันทุกคนค่ะ นะนัดสุดท้ายโดนไหมเนี่ยมาเหอะจัดมา60ต่ออีกขอละจัดมา สักทีได้ไหมอุ้ยเนาะทุกคนค่ะรวมรางวัลอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ 2,100 พอดีนั่นเองนะคะคนค่ะโอ้ยบอกเลยว่าปังมากหมุน3ทีเข้าฟรีเกมแถมอีก2นัดก่อนหน้าก็คือ combo โหดเลยอะทุกคนค่ะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Phoenix Spin กันด้วยเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมมาตามกันนะทุกคนบอกเลยว่าปังจริงๆนะคะ